การเพาะเลี้ยงเชื้อยีสต์และโมลด์ เชื้อที่ใช้ทดสอบในวันนี้ คือ Candida albicans และ Aspergillus flavus ให้นักศึกษานำเชื้อราที่แจกให้มาสังเกตและบันทึกลักษณะโคโลนี เช่น ลักษณะผิวเนื้อ ความนูน สีด้านบนและใต้โคโลนี เริ่มต้นด้วยเชื้อ Candida albicans ให้นักศึกษานำ Sabouraud Dextrose Agar มาทำการ label ชื่อเชื้อลงข้างหลอดและเขียนวันที่ จากนั้นใช้ลูปที่ปราศจากเชื้อเขี่ยโคโลนีของเชื้อยีสต์ แล้วนำมาทำการ streak บนผิวหน้าอาหาร เอส ดี เอ จากนั้นนำไปบ่มที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา เป็นระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง สำหรับเชื้อโมลด์ ให้ทำการ label ชื่อเชื้อและวันที่เช่นเดียวกับเชื้อยีสต์ เริ่มต้นด้วยใช้ Teaching Needle ลนไฟให้ปราศจากเชื้อ จากนั้นใช้ Teaching Needle เกี่ยวเอาส่วนหนึ่งของเชื้อประมาณหัวไม้ขีดไฟ จากบริเวณที่อยู่กึ่งกลางระหว่างจุดศูนย์กลางของขอบโคโลนี ให้ได้ส่วนที่อยู่ติดกับเนื้ออาหาร มาวางบนผิวหน้าอาหาร เอส ดี เอ จากนั้นให้นำไปบ่มที่อุณหภูมิห้องเป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ และให้นักศึกษาบันทึกลักษณะการเติบโตของเชื้อราทุกวัน